อุ้ย เบิดแป๊บ ไปกันดู Dark Speaker Man ไปกันคิริโกะ รู้ยังไงสุด อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เดินไปต่อดีกว่า หา Skibidi งั้นเนาะ ไปดีกว่า อุ้ย อะไรวะ Skibidi หายตัวได้เฉย หายตัว อะไรวะ หายตัวได้เฉย เหมือนกันวะ Skibidi ก็หายตัวได้ เปิดประตูยังปิด เอาล่ะ แกยังต้องโดนเราลูกน้องฉันเล่นงาน อะไรวะ Skibidi หลบได้ ได้นะ อะไรวะ เจอนี่ เฮ้ย มึงกะจะเล่นกูเนี่ย เอ้ย เกือบตาย กะจะหนีเหรอ ปิดประตูกันแม่งเลย อะไรวะ มึงมีเครื่องมือขี่ไปกินได้ไง หายตัวไปกันเลย แม่งไอเด็กเป็ดนี่แม่งเหลี่ยมกูแล้ว ตั้งแต่เจอแล้วไม่กูตีเนี่ย อะไรวะไอ้แกนี่พูดมากกว่าไอ้เว่น ไอ้ทำอะไรกูเนี่ย อย่าทำเพื่อนกู เออ ไม่นะ เออ เพื่อนกูกลายเป็นโกโจแล้วนะ นี่เจอกู นี่ไอ้แกงเอานี่ไปแดก อุ้ย แสบเหมือนกันนะเด็กเวร กูก็แสบเหมือนกันว่ะ ไม่ เด็กแมนกู อี กูดบาย ที่อะไรวะ เหี้ย มึงเอาเทคโนโลยีกูมาใช้หาพ่อ เอาคนมา ไปหยุดทางซะแล้ว เอากิน อุ้ย เอานี่ไปกินแล้วพอเลยแก อุ้ย เดี๋ยวมึงจะต้องเสียใจไอ้เหี้ย เฮ้ย ลงไปก่อน โอ้ย ถอยก่อน เหี้ย ถอยก่อน แม่ง มันเล่นของใหญ่ อะไรวะ โอ้โห แม่งยิงทะลุประตูเลยเลย กูตายแน่ๆ เราก็ไปเลยยิงหลังแม่ง เงี้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ย นี่ นี่ไปกิน แงน เออ เออ โอ้ย ช่วยด้วย เอาไปก็ตาม ไอ้ที่โต๊ะ อะไรวะ เจ็บชิบหายเลย หน้ากู อีเด็กเวรนี่ อีนางหนูตัวแสบ ว่าพวกกูตัวแสบเหรอ เดี๋ยวมึงโดนยิง อี จะไป ว้า อุ้ย ไม่ จะไปไหน ทำอะไรพวกกูไว้ แล้วกูไปเดี๋ยวกูไป กูไป ทำอะไรกูไว้ ยิงไฟแม่ง โอ้โห ไม่เป็นไร ดับไฟนะ ดับไฟนะ ไม่เป็นไร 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 โอ้โห เหี้ย เอาปรสิตมาเกาะกูไอ้สัส เอา นี่ เอาขาเดี๋ยวมึงเอาปรสิตมาเกาะกู เละด้วย ผมก็เล่นจนเละเลยนะ แล้วตายกู เดี๋ยวมึงหน้ากู ขอแค่รอยขีดข่วนนะไอ้สัส เก็บเรากูอีก ดาวสปีกเกอร์แมน ดาวสปีกเกอร์แมน จับมือกูไว้ โอ้ แล้วก็ตาย ไอ้ปูวิทนี่แม่ แน่ ไอ้เหี้ยแม่งตาย อะไรวะ อะไรวะน่ะ เอาละเพื่อน กูยังไม่ตายนะ อย่าไปบอกใครละ อะไรวะ อะไรวะ นี่จับมือ พวกเรายังไม่ตาย